ดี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  อ๋อจุดนี้ก็ไม่หย่อยตบมือให้ทีเอาก็ไปหนังสุดยอดสุดยอด ถ้าเห็นมัน ไปกันตามนี้อันนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลันลันลาปิ้ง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 ลันลันลาปิ้ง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  ทำมาตอนปิ้งปิ้งย้อนลงนิดนะ อ่าลันลันลาทางนี้ ลันลันลาลันลันลาโยกไปนี้ลันลันลาลันลันลาปิ้ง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 
ปีนทางบนหรือปีนทางล่าง
ตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมา รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลันลันลาปิ้ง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 ลันลันลาปิ้งปิ้งปิ้ง โอเคโอเคเอามานั่งแรงเหมือนเดิมมายืดแรงมายืดแรงเหมือนเดิม หมอเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลันลันลาปิ้ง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 ลันลันลาปิ้ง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 เอ้ารถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมา รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลันลันลาปิ้ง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 ลันลันลาปิ้งปิ้งเอาสุดยอดตบมือให้ทีเอา เอาก็ไปหนัง อ้าวรถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมา รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยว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 พ่อมาจุดนี้อร่อยกว่าเพื่อน รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมา รถตุ๊กตุ๊กขับให้มันน่าเละนี่ เออ อันนะรถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมาโอเคนะเออทีนี้เอาเต็มที่เขาบอกเลยเราไม่ชุดทำรังไม่ชุดแค้นเอาไว้ให้เปิดเลยอิจฉาเลยรถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมา รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลันลันลาปิ๊ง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 ลันลันลาปิ๊ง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  ในในลองทำกันละ ในลองทำกันละแบบนี้สิ ลันลันลาลันลันลา อ่า ผมกลัวผมเที่ยวนี่ก่อนเดียวขนาดแกไอ้ขันนู้เหลียวซ้ายมันขันนู้กันเหลียวว่ามาทันทีเพื่อน เอ้ารถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมา รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลันลันลาปิ้ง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 ลันลันลาปิ้งปิ้งเอ้า ตบมือให้ทีสุดยอด คนอื่นไม่รู้แต่ว่าพี่หน่วยมายอมไหม พี่หน่วยไอ้ ไม่ได้ทำมายอมไหมเอาเรียงรถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมาเอารถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลันลันลาปีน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 ลันลันลาปีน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 อ้าวเอารถตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมา รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลันลันลาปีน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 ลันลันลาปีนปีน ผมเดี๋ยวว่าเติ้นไอ้ไอ้ร้อยแต่นางแต่งอาหาโร เอาแต่งกับร้อยเหมือน ไม่ยอมปากเดียวสุดยอดเลยครับเอาตบมือให้ทีจุดนี้ก็หายใจสุดยอดเลย